คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ อ้าวกราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาอยู่ในค่ายเกมเอเชียเกมนะครับ เกมชื่อ Go Class นะครับอ้าวเราจะมาเล่นให้ดูนะครับ วิธีการเล่นครับในวันนี้ ไปเลยครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 500 บาทนะครับ <laughs> ดูจากเครดิตด้านบนครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเว็บ LSM99 นะครับ แล้วก็ เปิดเพลงชิลๆกันไปเลยนะครับ ก็วิธีการเล่นก็เคยบอกไปแล้วนะครับ ปรับ bet มาก bet น้อยนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับ ได้มา 250 บาทแล้วครับ คูณ 2 ครับ เกมนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเว็บ LSM99 นะครับอ้าวดูโบนัสนะครับ ด้านซ้ายมือ ชิปอยู่ที่ 4,500 ครับ ก็มีรถ เบนซ์นะครับ ก็มีรถบัส รถเบนซ์ รถเก๋ง รถไถ จักรยาน มอเตอร์ไซค์ แห่ อะไรครับเนี่ย รถเบนซ์ก็ได้มา 2,000 นะครับ นาฬิกา 1,250 นะครับ แล้วก็แก้วน้ำแก้วน้ำ500 แล้วก็ลูกเต๋า425 แล้วก็บาบาบา300ครับ แล้วก็มีอันนี่ 3x บาร์นะครับ มันคือ อันนี้ก็คือ ว่าเราจะได้บาร์อะไรก็ได้ เราก็ได้ครับ ต้องบาร์อะไรก็ได้นะครับ บาร์บาร์บาร์นะครับก็เล่นง่ายครับเกมนี้ ก็วิธีการเล่นก็ปรับ bet ปรับขึ้นปรับลงนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับ เกมชื่อว่า Go Class นะครับใกล้ค่ายเกมเอเชียนะครับ ตอนนี้ผมก็เหลืออยู่325 บาทครับ bet ก็25 บาทครับอุ้ยได้คูณ10คูณ10มาไหมโอ้ยท่านผู้ชมได้มาคูณ10ครับ total win 50คูณ10ก็ได้ประมาณที่500 บาทนะครับ คุ้มมากเลยครับเนี่ยครับ อันนี้บาร์ครับคือได้ตัวอะไรก็ได้นะครับ จะต้องได้บาร์บาร์บาร์เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับ อ้าว ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเว็บ LSM99 นะครับ เว็บนี้ดีการันตีเรื่องเงินนะครับ สามารถฝากถอนได้ 24 ชั่วโมงด้วยระบบฝากถอน auto นะครับ ไม่ก็ add ไลน์มาที่ @lsmgoal ได้นะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ 775 บาทครับ เลิกเล่นดีไหมครับเกมนี้ ยังครับ ต่ออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม มาดีได้คูณ3โอ้ไม่ได้อะไรเลยครับท่านผู้ชมมาบาบาบามาดิ ฮึบไม่ได้ได้ลูกเต๋าโอ้ช่องสุดท้าย ตอนนี้มีอยู่ที่700ครับ เราจะเลิกเล่นดีไหมผมขอคิดสักครู่ครับ กด auto ไป Infinity นะครับ คือหลายครั้งนะครับ เรากำหนดเองก็ได้ว่ากี่ครั้งนะครับ ฟังเพลงเพลินๆก่อนนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ เป็นบีนะครับ
El amor no se elige,
Animal Siri
te elige.
Yo
Un día te das cuenta que no soportas vivir sin ella,
บาบาบามาไหม โอ้โหบาบาบาได้คูณ 325 คูณ
que cuando estás con ella piensas que dentro de un rato ella se irá,
3 ก็ได้ทั้งหมด 300 อะไรวะ
y la besas con tanta pasión
375 บาทนะครับโอ้โหตอนนี้มีอยู่
se
875 บาทครับเราก็ยังไม่ได้เลิกเล่นโอ้โหเมื่อกี้ถ้าได้คูณ 10นะ
más minutos con ella.
ร้องไห้ แน่นอน
El amor ya te escogió
ก็อย่าลืมนะครับ
y te sientes que le
แอด ไลน์มาที่ @lsmgoal นะครับ ตึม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 บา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 มาไหมได้ครับ50คูณ3ก็ได้150 บาทนะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่825 บาทแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมก็จะเลิกเล่นแล้วนะครับเพราะได้กำไรมาแล้ว ขอให้ได้กำไรเถอะ stop กดเริ่ม กดเริ่มต่อ Come on กด20 ครั้งไป หงุดหงิดแล้วนะถ้าไม่มา ตอนนี้เราก็ได้กำไรมาแค่100เดียวนะครับตอนแรกได้แล้วก็ไม่เลิกเล่นครับตอนนี้ก็มีอยู่700แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับ bet นะครับเป็นสูตรของผมนะครับเพราะมันยังไม่ได้เยอะนะครับปรับ bet ไปที่40 บาทเบาๆมาไหมได้คูณ3โอ้โหไม่มาครับจังหวะนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าสมมุติเราได้รถเบนซ์นะครับได้มา 3,200 บาทเลยนะครับเยอะจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็เหลืออยู่460นะครับขาดทุนแล้วนะครับตอนนี้ แต่นี่ครับคูณ2 80เป็น160 บาทกันนะครับ โอ้บาบาบาไม่มานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็กำลังเครียดหนักครับโอ้ได้คูณ3มานะครับ8 8 2 8 3 24ได้มา240 บาทนะครับตอนนี้ผมมีอยู่580 บาทกันแล้วนะครับ คูณ3มาแต่ บาบาบาไม่มานะครับผมอยากได้ชิปนะครับชิป3ตัวติดนะผมจะได้ 7,200อุ้ย เลิกเล่นเลยเนี่ย80คูณ5 8 5 4 มา450 บาทนะครับท่านผู้ชมเอ้ย400โอ้ย860 บาท เลิกเล่นดีไหมเอาให้มันเหลือเศษแล้วกัน50ปึ๊บกดไปขมอนก็มาดิครับ แล้วก็ไม่ได้วะเอาออกที่10ออกที่800นะครับอ้าว ผมก็รีวิวเกมเพียงเท่านี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ฝากเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะครับกราบสวัสดีครับได้กำไรมา300นะครับเกมนี้ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับเว็บ LSM99 บ๊ายบาย
El amor no se elige, te elige. Un día te das cuenta que no soportas vivir sin ella.